โอ้โห โอ้โห สุดยอด นี่มารีวิวรถแปลกๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับคันนี้ฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆคันนี้ แหม โอ้สวิตช์อะไรเพียบเลย ดูสิ มีกงมีเกพร้อมเลยนะฮะ โอ้โห พวงมาลัยแต่งซิ่งด้วยครับ นี่ฮะ คอพวงมาลัยเปลือยไปเลยครับ ทุกอย่างเปลือยหมดเลยนะฮะ คันเร่งเบรกคลัตช์ครบครับ ดูเบาะซะก่อน แน่นอนจริงๆคันนี้ โอ้โห แม่เจ้า ทำมาจากที่ไหนเนี่ยคันนี้ ดูสิ โอ้โห สุดๆครับ ไฟเพียบเลยแอบดูโช้คหน่อย โอ้โห โช้คเขาเจ๋งมากเลยอ่ะ มีตัดโหลดด้วยนะครับ ใช่ป่ะ โอ้โห นี่สี่ล้อเลย เจ๋งมากครับ แม่เจ้า คันนี้ใช้เครื่องยนต์อะไรเอ่ยไหนขอดูนิดนึง ใส่ท่อ header นะฮะ และเครื่องอะไรอ่ะ อ๋อ เครื่องโตโยต้านะฮะ คันนี้เครื่องโตโยต้าครับแหม เขาทำมาจากไหนเนี่ย สุดยอดจริงๆ สะใจเลยครับนะฮะ ถ้าขับอย่างนี้ไม่ต้องกลัวติดเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ ดูดิ โอ้โช้คต้นเบ้อเร่อเลย แหมกระจกก้งกระจกข้างมีครบครับ เป็น open air ไปเลยครับนะฮะ นั่งมีแอร์เย็นๆ สบายๆเลยดูดิ ให้ดูชุดหลังครับ ชุดหลังของเขานี่คือ มีโช้คมีสปริง สไตล์แบบรถเก๋งเลยครับ นี่ มีดิสด้วย แม่เจ้า เจ๋งมากเลยครับคันนี้ฮะแต่ขอแอบดูใต้ท้องหน่อย โอ้ ชุดช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเป็นทรงแบบรถเก๋งแล้วก็เอามาดัดแปลงเอาฮะ เป็นโฟวินหรือเปล่าเอ่ยแบบนี้ เขาใช้โฟไหมอย่างนี้ โอ้มองไม่ออกครับ น่าจะใช้ล้อหน้าตะกุยอย่างเดียวนะครับ อาจจะขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวครับอ๋อให้แจ๋วเลยครับดูสิ แม่เจ้า สวยมากคันนี้ ดูสิครับ สีสันเขาได้เลยฮะ ดูดิ โอ้โห คนไทยนี่เก่งจังเลยครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ ดูสไตล์การแต่ง มีสปอตไลท์ด้านหน้าสองดวง มีโลโก้ด้วยนะฮะ ป้ายเหลืองด้วย เป็นป้ายนอกอาฮ่า เครื่องยนต์ของโตโยต้าครับ ใส่ header เข้าไปด้วย วุ้มวุ้ม ใส่กรองเปลือยด้วยนะครับ เขาดัดแปลงได้เก่งมากเลยครับดูดิสุดเจ๋ง วิ่งได้จริงนะฮะ คันนี้ เหมาะสำหรับรถที่อยู่ในสวน ขี่เอาไปไว้เที่ยวในสวนนะครับ เวลาฝนตกก็วิ่งกลับบ้านครับ <laughs> ฝากระโปรงไม่มี เปื่อยๆเลยครับนะฮะ เขาไปแต่งมาจากไหนเนี่ย ดูล้อสิ เจ๋วมากๆเลยใส่ล้อใหญ่ด้วยนะฮะน่าจะเป็นล้อขอบ15นะครับ ใส่ยางใหญ่นะฮะ แม่เจ้าเจ๋งมากเลยครับ ดิดหลังด้วยครบเลยครับ โอ้โห แจ๋ว สวยไหมครับดูดิ <laughs> อยากนั่งจังเลย <laughs> ดูดิดูเบาะนะฮะ เฮ้ยเบาะเป็นอลูมิเนียมด้วยครับเบาะซิ่งครับดูดิ เห็นไหมฮะแน่แม่เจ้า คันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะดูในการแต่งของเขาสิ เจ๋งมากเลยฮะอย่างนี้ เหมาะสำหรับลูดลุยวิ่งตามสวน ให้ดูโฉมรอบคันครับ แม่เจ้าสุดยอดต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆใครเป็นคนผลิตเนี่ยคันนี้เนี่ย ดูซะก่อนไม่ธรรมดาเลยจริงๆมีที่ลากด้วยนะฮะ ดูโฉมของเขา เห็นไหมครับ นี่ โครงสร้างแข็งแรงครับ เจ๋งไหมครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ นี่ฮะฝีมือคนไทยครับไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นไหมครับ โอ้โห สุดเจ๋งจริงๆคันนี้น่าขับขี่มากๆครับ โอเควันนี้ก็พารถที่เป็นสไตล์แปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับสุดเจ๋งมากเลยครับคันนี้ฮะ โดไม่ธรรมดาจริงๆสุดยอด
ปูหน่อยปูหน่อย